เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาถึงคำถามกิจกรรมท้ายบทหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ข้อที่หนึ่งกันแล้วนะครับว่าเพราะเหตุใดทั้งสถานีอวกาศและร่างกายของมนุษย์จึงมีระบบหลายๆระบบในการทำหน้าที่ต่างๆครับผม น้องๆคิดว่าเพราะอะไรครับ โดยในกิจกรรมนี้เนี่ยเขาก็เปรียบเทียบระบบของร่างกายมนุษย์กับสถานีอวกาศเหมือนหรือต่างกันอย่างไร โดยให้น้องๆเนี่ยอ่านและศึกษาเรื่องสถานีอวกาศ จากนั้นก็ร่วมกันอภิปรายในประเด็นต่อไปนี้ว่า สถานีอวกาศควรมีระบบอะไรบ้าง ระบบใดของสถานีอวกาศที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของนักบินอวกาศ โดยระบุมาอย่างน้อย สาม ระบบพร้อมอธิบายเหตุผลประกอบ แล้วก็ หนึ่งจุดสาม นะครับ ระบบอวัยวะใดของร่างกายมนุษย์ที่ทำงานสอดคล้องกับระบบของสถานีอวกาศ แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยรวบรวมข้อมูลและแนวคิดเพื่อทำโปสเตอร์แสดงการเปรียบเทียบระหว่างสถานีอวกาศกับระบบอวัยวะร่างกายของมนุษย์ พร้อมทั้งนำเสนอครับผม โดยในข้อโดยในบทบทเนื้อหาเนี่ยเขาได้บอกเอาไว้ว่า โดยทั่วไปแล้วสถานีอวกาศจะมีระบบต่างๆ เพื่อสนับสนุนการมีชีวิตอยู่รอดในอวกาศของมนุษย์ เช่น ระบบควบคุมอุณหภูมิ ความชื้นและแรงดันของอากาศภายในสถานีอวกาศให้มีความเหมาะสม มีระบบที่ทำหน้าที่ผลิตแก๊สออกซิเจนที่จำเป็นและเพียงพอต่อการหายใจ มีเครื่องดูดอากาศสำหรับกำจัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นจากการหายใจ มีการกำจัดอุจจาระซึ่งเป็นของแข็งโดยการส่งไปตามท่อท่ออากาศ เพื่อกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ก่อนปล่อยสู่ห้วงอวกาศ ส่วนการกำจัดของเสียที่เป็นของเหลวจากร่างกายได้แก่ปัสสาวะจะถูกหมุนเวียนนำมาใช้ใหม่ ด้วยการกรองให้เป็นน้ำสะอาดที่นำมาอุปโภคและบริโภคได้ โดยระบบต่างๆทั้งหมดที่กล่าวมานี้ต้องทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบและไม่ติดขัด จึงต้องมีระบบคอมพิวเตอร์ส่วนกลางที่คอยควบคุมการทำงานของทุกระบบให้ประสานสัมพันธ์กัน นอกจากนี้สถานีอวกาศจำเป็นต้องมีการผลิตพลังงานเพื่อป้อนเข้าสู่สถานีอวกาศเพื่อให้ระบบต่างๆที่กล่าวมานั้นทำงานได้อย่างปกติ อืม เพราะฉะนั้นแล้ว ระบบของสถานีอวกาศก็จะเป็นดังนี้เลยครับ ก็คือมีระบบของสถานีอวกาศ ก็ได้แก่ ก่อนอื่นนะครับก็คือ ระบบ จะเรียกว่าเป็นระบบที่ควบคุมเกี่ยวกับด้านอุณหภูมิ ความชื้นและแรงดันก็คือเป็นระบบที่ทำหน้าที่ปรับสภาพแวดล้อม ให้เหมือนบนโลกมนุษย์ ก็คือ ปรับ อุณหภูมิ ความดัน ความชื้นครับผม แล้วก็มี ระบบหายใจ ก็คือระบบที่ทำหน้าที่ในการควบคุม แก๊ส ออกซิเจน และ คาร์บอนไดออกไซด์ ออกซิเจนก็คือ โอ สอง เนี่ยครับ คาร์บอนไดออกไซด์ก็คือ ซี โอ สอง ครับผม ระบบ ขับถ่าย และ ย่อยอาหารก็ได้ครับ เพราะว่าก็มีการควบคุมนะครับ โดยทำการ ทำการส่งออกของเสียเนี่ยออกไปนอกอวกาศ แล้วก็มีการที่หมุนเวียนปัสสาวะนำไปกรองให้เหลือเพียงแค่ส่วนที่มีประโยชน์เอามา เป็นน้ำสะอาดดื่มกินต่อไปครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ ระบบพวกนี้ก็คือจะสอดคล้องเกี่ยวกับ แล้วก็ยังมีนี่ด้วยครับ ระบบประสาท ถ้าเป็นของสถานีอวกาศก็คือเป็น คอมพิวเตอร์ส่วนกลาง ซึ่งก็เปรียบเทียบกับสมองของมนุษย์นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าขาดระบบใดระบบหนึ่งของสิ่งของสถานีอวกาศ หรือว่าในร่างกายของมนุษย์ไปเนี่ย ก็คือจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นั่นเอง เพราะว่า เพราะเหตุใดทั้งสถานีอวกาศและร่างกายมนุษย์จะมีระบบหลายระบบในการทำหน้าที่ต่างๆ เพราะ ทุกระบบ จะทำหน้าที่ สอดคล้องกัน เหมือนที่ อวัยวะ หลายๆ อวัยวะ ก็เป็น ระบบอวัยวะ และ ระบบ อวัยวะ หลายๆ ระบบ อวัยวะ ก็ กลายเป็น สิ่งมีชีวิตนั่นเองครับ เพราะว่า เพราะว่า ระบบหายใจ ก็ทำหน้าที่ในการ รับออกซิเจน และ ขับ คาร์บอนไดออกไซด์ออก ทำให้ มีพลังงานใช้ ระบบขับถ่าย ก็ทำหน้าที่ในการขับถ่ายของเสีย เช่น ปัสสาวะ อุจจาระ ออกนอกร่างกายครับผม ออกนอกร่างกาย ระบบย่อยอาหาร ก็มีการย่อยอาหาร เพื่อเป็นพลังงานให้กับร่างกายครับ ระบบสืบพันธุ์ ก็คือทำหน้าที่ให้เผ่าพันธุ์ไม่สูญพันธุ์ครับ แล้วก็ระบบประสาท ก็ทำหน้าที่ในการควบคุมระบบต่างๆอีกทีหนึ่งครับ เพื่อให้ทำงานสอดคล้องกันนั่นเอง และก็ยังมีระบบภูมิคุ้มกัน ที่ทำหน้าที่ในการปกป้องรักษาร่างกายด้วยครับ มีระบบหมุนเวียนเลือดที่ทำหน้าที่ในการระบบหมุนเวียนเลือดที่ทำหน้าที่ในการขนส่งสารอาหาร ทำหน้าที่ในการขนส่งสารอาหาร และออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ เพื่อให้อวัยวะต่างๆทำงานได้ครับ นี่ก็คือระบบต่างๆที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ก็เหมือนกันกับระบบต่างๆที่อยู่ในสถานีอวกาศนะครับ ก็คือทุกระบบเนี่ยจะทำหน้าที่สอดคล้องกันเหมือนที่หลายๆอวัยวะก็เป็นระบบอวัยวะและระบบอวัยวะหลายๆระบบอวัยวะก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิต เพราะฉะนั้นทั้งสถานีอวกาศและร่างกายของมนุษย์จึงมีระบบหลายๆระบบในการทำหน้าที่ต่างๆครับผม ก็คำตอบก็คือตามนี้เลยนะครับ ว่าระบบหายใจเนี่ยทำหน้าที่ รับออกซิเจนและขับคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้มีพลังงานใช้ ระบบขับถ่าย ขับถ่ายของเสีย เช่นปัสสาวะอุจจาระออกนอกร่างกาย ระบบภูมิคุ้มกันก็คือปกป้องรักษาร่างกาย ระบบย่อยอาหารก็คือมีการย่อยอาหารเพื่อเป็นพลังงานให้กับร่างกาย ระบบสืบพันธุ์ก็คือทำหน้าที่ให้เผ่าพันธุ์ไม่สูญพันธุ์ ระบบประสาททำหน้าที่ควบคุมระบบต่างๆ และระบบหมุนเวียนเลือดก็ทำหน้าที่ขนส่งสารอาหาร ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์เพื่อให้อวัยวะต่างๆทำงานได้ครับ ดังนั้นทั้งสถานีอวกาศและร่างกายของมนุษย์จึงต้องมีหลาย ๆ ระบบในการทำหน้าที่ต่าง ๆ ไม่อย่างนั้นก็ไม่สามารถที่จะเป็นสิ่งมีชีวิต หรือไม่อย่างนั้นก็ไม่สามารถที่จะเป็นสถานีอวกาศได้ครับผม ก็ตามนี้เลยครับ มีอะไรสงสัยสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับข้อนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอแวะไปดูคลิปความรู้ก่อนนะคะ อ๋อลืมเอาไปค่ะ